รายงานรายงานชิ้นนี้เป็นรายงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมทางด้านของบ้านเสาหินค่ะเป็นหมู่บ้านตามแนวชายแดนล่าสุดก็ได้รับความสว่างสวยเพิ่มมากยิ่งขึ้นที่ทางภาครัฐร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ขยายเขตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สู่หมู่บ้านห่างไกลของจังหวัดแม่ห้องสอนเพื่อให้ประชาชนทุกคนในพื้นที่ได้เข้าถึงพลังงานไฟฟ้าอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมติดตามได้ในรายงานชิ้นนี้ค่ะ PEA หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับภาคีเครือข่ายสร้างความสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนด้วยการนำร่องติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าและยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านเสาหินตำบลเสาหินอำเภอแม่เซเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานนำร่องขยายเขตไฟฟ้าให้บ้านเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยพลังงานทดแทนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมระบบกักเก็บพลังงานซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีความมั่นคงปลอดภัยและไม่ทําให้เกิดมลภาวะเพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านเสาหิน84ครัวเรือนสามารถเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและยังส่งเสริมคุณภาพชีวิตการศึกษาและเศรษฐกิจในชุมชนได้อีกด้วยแล้วในพื้นที่นี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ ที่ชายแดนเนาะเป็นพื้นที่ด้านความมั่นคงนะครับมีทั้งโรงเรียนมีวัดมีสถานีตํารวจแล้วใกล้ๆเนี้ยนะครับมีค่ายทหารอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะในพื้นที่นี้พอการไฟฟ้าหรือว่าเรามาทำโรงไฟฟ้าจ่ายไฟให้กับชาวบ้านก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมีความมั่นคงในการอยู่อาศัยนะครับแล้วก็รองรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านของสาวหินนะครับตั้งแต่ในอดีต ไม่เคยได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของคำว,ว่าไฟฟ้าก็ดีอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทาง <c oughs> การค้มนาคมอะไรต่างๆ <c oughs> ก็จะไม่ค่อยสะดวกถือว่าไม่มีเลยก็ได้ตั้งแต่ในอดีตชาวบ้านก็ใช้ชีวิตประจำวันตามธรรมชาติไปณวันนี้เราได้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มาผลิตไฟฟ้าเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ก็ถือว่า เป็นมิติใหม่ของชาวบ้านจากอดีตที่เราไม่เคยมีอะไรเลยแต่ตอนนี้ชาวบ้านก็คงได้ใช้ไฟเพื่อที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่มีความสะดวกสบายขึ้นรู้สึกดีใจครับตอนนี้มีไฟฟ้าใช้ขอบคุณที่มาบริการให้พวกเราชาวบ้านสาหินพวกอยู่ในม้วยในดอยครับ ดีใจเต้ๆตเนาะีใจแต้ใจทั้งนักมีอะไรสว่างหูวสว่างตาอะไรดูโทรทัศน์อ่ะแล้วก็ลูกหลานจาะไร,รู้หนังสือเนาะขอขอบคุณการไัยผ้าอย่างสูงเจ้าผู้มีภาพมาตังให้เจ้าวันเสาเหินเนาะและที่นี่เราจะใช้เป็นโมเดลต้นแบบเราจะขยายผลไปทั่วประเทศนะครับ,รบซึ่งจะมีกลุ่มบ้านแบบนี้อีกจํานวนเยอะเลยที่ยังรอโมเดลต้นแบบที่จะพัฒนาไปทั่วประเทศนะครับ ทางด้านนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว,ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกกับผู้สื่อข่าวว่าการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในหมู่บ้านเสาหินนอกจากยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านแล้วยังช่วยลดการใช้จ่ายพลังงานเชื้อเพลิงจากฟอสซิลซึ่งเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังมีแผนที่จะขยายโครงการนี้ไปยังพื้นที่อื่นๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงพลังงานไฟฟ้าอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันเพราะมติคลมาเนี่ยเมื่อต้นปีเนี่ยท่านบอกให้พื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและพื้นที่กาญจนบุรีเป็นพื้นที่นำล่องที่จะบริหารจัดการในพื้นที่ที่ไม่ได้รับการอนุญาตและมีประชาชนอยู่ให้มีโครงสร้างพื้นฐานการไฟฟ้าส่วนภูิภาคมีหน้าที่ในการนำระบบ จำหน่ายไฟฟ้าหรือนำไฟฟ้าเข้าสู่พื้นที่นั้นๆให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านโครงการน,นี้ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำพลังงานทดแทนมาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและเป็นก้าวสำคัญในการสร้างสังคมที่ยั่งยืนทีมข่าว n b t เชียงใหม่รายงาน,นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากเลยค่ะ yeah!